สวัสดีค่ะเพื่อนคะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปเก็บพริกขี้หนูกันค่ะ พริกขี้หนูที่บ้านมีหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะ แต่จะเป็นสีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวติดตามไปเก็บพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็วันนี้ยังไงแล้ว อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับทางทีมงานด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปเก็บพริกขี้หนูนะคะ Let's go เรามาเรียนรู้เรื่องสรรพคุณของพริกกันดีกว่าค่ะ พริกมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยค่ะ พริกช่วยให้อารมณ์ดีทำให้ร่างกายสร้างสารเอนโดรฟินค่ะ ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนั่นเอง พริกช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่คือสีแรกนะคะเพื่อนๆ จะเป็นพริกขี้หนูสีขาวนะคะ พอสุกก็จะออกสีออกส้มๆหน่อยๆนะคะ มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
มาฟังสรรพคุณของพริกกันต่อนะคะ พริกมีวิตามินซีช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ร่างกายค่ะ ช่วยบำรุงและรักษาสายตาค่ะ ช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหาร สารแคปไซซินในพริกช่วยให้เกิดอาการตื่นตัวของร่างกายค่ะ
และนี่ก็เป็นพริกขี้หนูสีเขียวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ ออกเยอะเลยนะคะ
มาฟังสรรพคุณของพริกกันต่อนะคะ ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดลดน้ำมูกและลดเสมหะได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการไอ ช่วยลดสารที่มากีดขวางระบบทางเดินหายใจอันเนื่องมาจากการเป็นไข้หวัดไซนัสและโรคภูมิแพ้ต่างๆค่ะ ช่วยให้หายใจสะดวกจมูกโล่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง และความเผ็ดของพริกมีส่วนช่วยฆ่าเชื้อมะเร็งได้ค่ะ ช่วยลดการอุดตันของเส้นเลือด เส้นเลือดสมองอุดตันนั่นเองนะคะ
พริกขี้หนูสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เวลาเขาสุกเขาก็จะออกเป็นสีออกแดงนะคะ อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ พอสุกเต็มที่แล้วก็จะเป็นสีออกแดงเข้มเลยนะคะ
มาฟังสรรพคุณของพริกกันต่อนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เห็นร้อนแรงแบบนี้นะคะ พริกมีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิตได้ค่ะ ช่วยป้องกันการติดเชื้อต่างๆในบริเวณจมูก ลำคอ ปอด และเยื่อบุผนังช่องปากค่ะ
เริ่มได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวทยอยไปเก็บที่อื่นๆกันด้วยค่ะ
มาฟังสรรพคุณของพริกกันต่อนะคะ พริกช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆได้นะคะ เช่นปวดฟัน เจ็บคอ การอักเสบของผิวหนัง อาการปวดศีรษะ ข้อต่ออักเสบเป็นต้นค่ะ ในทางการแพทย์ใช้สารสกัดแคปไซซินมาในรูปแบบของครีมหรือเจลนะคะ ใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง เช่น ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก งูสวัดเป็นต้นค่ะ ในด้านความงามนะคะ สารสกัดแคปไซซินมาในรูปแบบเจลค่ะ ใช้ในการนวดเพื่อลดเซลลูไลท์สลายไขมันค่ะเพื่อนๆ นอกจากข้อดีประโยชน์ของการทานพริกนะคะ หรืออาหารที่มีรสเผ็ดนะคะ เราก็จะมาฟังในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ จากการกินเผ็ดกันบ้างนะคะ
เพื่อนๆคะตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ชันนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ว่าตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ ก็เก็บกักน้ำไปด้วยค่ะ มันก็จะชันนะคะ ตรงบริเวณที่จะเก็บพริกนะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ สีแดง สีเขียวค่ะ สองสีนะคะ
เรามาฟังเรื่องข้อเสียของการทานเผ็ดกันต่อนะคะ การกินเผ็ดก็จะมีโทษบางอย่างต่อร่างกายได้เช่นกันค่ะ จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพดังต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆ ช่องปากค่ะ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกแสบร้อนภายในช่องปากนะคะ หลังจากการกินอาหารเผ็ดโดยเฉพาะพริกนะคะ จะเกิดอาการแสบร้อนนะคะ ก็ถือเป็นอาการแสบร้อนในช่องปาก ซึ่งอาจจะส่งผลต่อลิ้นเหงือกริมฝีปาก แก้ม เพดานปาก และบริเวณอื่นๆภายในช่องปากอีกด้วยค่ะ
โอ้เพื่อนคะต้นนี้ออกเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันนะคะ ว่าจะเก็บได้ ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะแยกโซนไว้เลยค่ะ ออกเยอะนะคะ แต่ว่ายังเป็นสี เขียวๆอยู่นะคะ มีแดงประปรายนะคะ มีแดงไม่มากเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวจะทยอยเก็บนะคะ เพื่อนๆมา เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ
เรามาฟังเรื่องข้อเสียของการทานเผ็ดกันต่อนะคะ กระทบต่อระบบทางเดินอาหารค่ะ สารแคปไซซินในพริกนะคะอาจเป็นสาเหตุของอาการปวดท้อง อาหารไม่ย่อย ท้องเสีย คลื่นไส้ และอาเจียนค่ะ ซึ่งในกรณีที่เกิดการอาเจียนนะคะ กรดที่ไหลย้อนกลับมาจากกระเพาะอาหารอาจจะทำให้หลอดอาหารระคายเคืองได้นะคะ นอกจากนี้การกินเผ็ดก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการของโรคแผลในกระเพาะอาหารรุนแรงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นผู้ที่ป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารเผ็ดเพื่อลดความเสี่ยงและช่วยไม่ให้โรคแผลในกระเพาะอาหารมีอาการรุนแรงขึ้นด้วยค่ะ ระบบทางเดินหายใจ การกินเผ็ดอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคภูมิแพ้จมูกจากอาหารก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นโรคจมูกอักเสบชนิดที่ไม่ได้เกิดจากสารก่อภูมิแพ้ค่ะ แต่มีสาเหตุมาจากอาหารที่กินนะคะ โดยอาจทำให้มีอาการน้ำมูกไหลหรือมีเสมหะในคอหลังจากการกินอาหารเผ็ดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังมีงานวิจัยบางชิ้นนะคะ ระบุว่าสารแคปไซซินอาจจะมีส่วนช่วยให้ผู้ป่วยโรคจมูกอักเสบชนิดที่ไม่แพ้ มีอาการดีขึ้นได้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาเก็บพริกในวันนี้นะคะ ก็ได้พริกหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันที่เก็บล่าสุดนะคะ ไหนเอ่ย อันนี้นะคะ ก็จะเม็ดโตหน่อยค่ะ ก็จะดูสวยงามนะคะ มีทั้งสีเขียวสีแดงนะคะ แล้วก็พริกมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้ยังไงแล้วเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Thai Herb at Home ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอจบไปพร้อมกับพริกหลากสีนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค นี่เลยนะคะ มากันเต็มนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ